ลสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับโครงการดีๆโดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือของสำนักงานคณะกรมกรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับทางบริษัทบางจากผู้นำพลังงานทดแทนค่ะโดยได้ร่วมกันจัดตั้งโครงการนี้โดยใช้ชื่อโครงการว่า Thailand g ก G r e e n นค่ะโดยในปีนี้ใช้ชื่อโครงการว่าอะไรคะโดยในปีนี้นะคะใช้ชื่อหัวข้อว่าฉลาดกินฉลาดอยู่ฉลาดใช้พลังงานทดแทนวิถีไทยสู่สังคมสีเขียวคะ่ะแคทงั้นเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยดีกว่าไหมคะค่ะหัวข้อแรกนะคะมีชื่อว่าฉลาดกินนั่นเองค่ะฉลาดกินเนี่ยมันเป็นยังไงคะแคท ฉลาดกินคือการบริโภคอย่างพอดีโดยในการบริโภคนั้นเราจะต้องคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและความสามารถในการรองรับได้ของระบบนิเวศค่ะเอ็นุ่นคะแล้วตัวอย่างฉลาดกินในโรงเรียนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะตัวอย่างฉลาดกินในโรงเรียนของเรานะคะก็มีชนิดอาหารและเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพมีเพิ่มขึ้นในโรงเรียนค่ะแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตของโรงเรียนค่ะ ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมจะต้องเป็นน้ำเปล่าถ้าลองอธิบายให้เพื่อนฟังถ้าหากเราหันมาดืม่มน้ำเปล่าแทนการดื่มน้ำหวานจะช่วยลดอัตราเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานและโรคอ้วนได้ค่ะแล้วต่อไปล่ะคะต่อไปนะคะเป็นการใช้ภาชนะที่สะอาดนั่นเองค่ะและสุดท้ายล่ะคะแคทสุดท้ายคือลดการใช้โฟมด้วยการใช้จานชามหรืออุปกรณ์ส่วนตัวนะคะนู่นคะ แค่ทราบข้อมูลมาว่าพวกเราแต่ละคนนั้นในหนึ่งวันจะผลิตขยะออกมาได้ถึง0.9ถึง1.1กิโลกรัมเลยนะคะโหถือว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะคะลองคิดดูว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมีประชากรถึง1,000กว่าคนเนี่ยจะผลิตขยะกันออกมามากเลยแค่นันนับไปถูกเลยนะคะเนี่ยว่าจะกี่กิโลกรัมสงสัยจะเป็นตันเลยนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค เพราะจะช่วยทําให้ร่างกายของเราแข็ง,แ,ขงแรงแ<ล>ค่ะและช่วยลดปริมาณขยะของโรงเรียนลงได้ค่ะและหัวข้อต่อไปละคะหัวข้อต่อไปนะคะ,ะ,คะก็คือฉลาดอยู่นั่นเองค่ะฉลาดอยู่อะไรแค่แค่หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่พวกเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมช่วยกันในการลดการใช้ทรัพยากรและใช้อย่างคุ้มค่าค่ะแล้วแนวทางปฏิบัติละคะแนวทางปฏิบัติก็ง่ายมากค่ะคือการใช้ไฟฟ้าน้ําประปาอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุดค่ะแล้วก็การใช้ ของเดิมนี่นะคะนำกลับมาใช้ซ้ำอีกและการสนับสนุนสินค้าที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลค่ะนุ่นคะแคสซ่าม,มาว่าจากสถิติการใช้พลังงานของประเทศไทยปี2555ปริมาณการใช้ไฟ,ฟฟ้าสูงถึง6.92กิโลวัตต์และปริมาณการใช้น้ำสูงถึง70ลิตรเลยนะคะโหคนลองไปคิดดูนะคะว่าถ้า1ปีเนี่ยเราจะใช้น้ำกันไปหมดเท่าไหร่แล้วคะ ห oh, คนจะมากมายมหาศาลเลยนะคะเนี่ยถูกต้องแล้วค่ะแล้วหัวข้อต่อไปนะคะนุ่นหัวข้อต่อไปนะคะคือฉลาดใช้พลังงานทดแทนนั่นเองค่ะโอ้โห oh, แล้วเนวทางปฏิบัตินะคะเนี่ยแนวทางปฏิบัติก็คือการสัญจรโดยใช้พาหนะ mm hmm. เช่นรถยนต์รถประจําทางรถมอเตอร์ไซค์ค hmm. วรเปลี่ยนมาใช้แก๊สโซฮอหรือไบโอดีเซลนั่นเองค่ะ mm hmm. และต่อมาค่ะคือการประยุกต์ใช้เชื้อเพลิงทดแทนแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะเออนุ่นค่ะแค่อยากจะรู้จังว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลนี่มันคืออะไรแค่นี้สงสัยเยอะเหมือนกันนะคะนี่หลายข้อแล้ว,ลวเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะเราจะเก็บไว้เป็นคําถามในการข้อสุดท้ายให้เพือ่อนๆได้มีส่นวนรวมงั้นเราทุกคนมาร่วมกันสรุปเกี่ยวกับหัวข้อนี้กันดีกว่าไหมคะถูกต้องค่ะสรุปเลยนะคะคือทุกคนจะต้องใช้พลังงานที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแสงแดดลมหรือน้ำต่างรวมแล้วช่วยลดมลพิษของโลกทั้งนั้นนะคะโอ้โหงั้นเรามาเริ่มหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่าไหมคะใช่ค่ะเริ่มกันเลยเนาะ,ละ,ละ,ละ